ตอนนี้ปัจจุบันนะครับยังคงเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของระยะยาวครับยังเป็นขาลงนะ ออกมาทรงนี้นะครับแน่นอนครับทองคำยังคงวิ่ง Sideway ในกรอบอยู่เช่นเคยนะครับโดยกรอบที่ผมจะให้ในที่นี้เนี่ยจะอยู่ในกรอบราคา สวัสดีครับวันนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับเวลาอัดคลิปในที่เวลา สามทุ่มตรงพอดีเป๊ะนะครับ สำหรับเนื้อหาต่างๆนะครับที่เรามาพูดคุยกันนะครับสามารถนำไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับคลิปดีๆครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ต่างๆนะครับผมจะเข้าไปตอบให้ทุกๆคำถามนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ออทองคำนะครับตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปตามคาดการณ์ทุกอย่างนะครับก็เคลื่อนไหวในกรอบที่ผมวางไว้ให้นะครับก็คือเอ่อกรอบที่ สองพันสิบ จนถึง สองพันห้าสิบ เหรียญนะครับก็ Sideway ไปมานะครับมีการขยับ ช่วงแนวรับแนวต้านนะครับขึ้นมานิดนึงนะครับก็อยู่ประมาณ สองพันสิบห้า เหรียญบ้าง สองพันยี่สิบ เหรียญบ้างนะครับ ก็ วันศุกร์นะครับทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นไปแบบสูงเลยนะครับไปสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา สองพันสี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับแล้วก็ย่อลงมาปิดตลาดเนี่ยที่ราคา สองพันสามสิบหก เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับมีดังนี้ ผมพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมนะครับสำหรับทองคำที่เป็นแบบ Gold Spot หรือแบบ เอ็กซ์ เอ ยู ต่อ ยู เอส ดี นะครับตอนนี้ปัจจุบันนะครับยังคงเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับแต่ว่า ในส่วนของระยะยาวครับยังเป็นขาลงนะ ออกมาทรงนี้นะครับแน่นอนครับทองคำยังคงวิ่ง Sideway ในกรอบอยู่เช่นเคยนะครับโดยกรอบที่ผมจะให้ในที่นี้เนี่ยจะอยู่ในกรอบราคา สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันห้าสิบ เหรียญนะครับ กรอบเริ่มแคบลงนะครับ ยิ่งกรอบยิ่งแคบลงมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันจะเกิดเหมือนแรงบีบแรงอัดนะครับ แล้วถ้าเกิดมันทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งได้ก่อนนะครับ มีโอกาสที่จะแบบไปแบบเยอะๆเลยนะครับ ยี่สิบสามสิบ เหรียญได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อให้จำไว้เลยครับว่า ถ้าเกิดทองคำนะครับ สามารถทะลุด่าน สองพันห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำเนี่ยจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาว แล้วก็กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันทีนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุด่าน สองพันห้าสิบ เหรียญได้ในรอบนี้นะครับ เราจะได้ไปเจอราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่กรอบราคา สองพันเจ็ดสิบห้า จนถึง สองพันแปดสิบ เหรียญแน่นอนแล้วนะครับ อันนี้กล้าฟันธงแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้ กรอบที่สองนะครับ ที่ทองคำมีโอกาสจะขึ้นต่อไปถึงเนี่ยประมาณ สองพันเก้าสิบ จนถึง สองพันเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ นี่คือสองกรอบที่ถ้าเกิดทองคำนะครับ สามารถทะลุด่าน สองพันห้าสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะ ถือฝั่งบายกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ แต่ อย่าเพิ่งชะล่าใจ ถ้าเกิดทองคำมันเกิดพลิกเกมนะครับ เป็นการเทขายหรือว่าย่อตัวลงมาแทนนะครับ แล้วหลุดต่ำกว่าราคา สองพันยี่สิบ เหรียญได้นะครับ อันเนี้ยทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง และของเดิมเนี่ยมันเป็นขาลงระยะยาวอยู่แล้ว มันจะกลายเป็นขาลงระยะกลางบวกยาวทันทีนะครับ จะเกิดแรงเทขายหรือที่ผมชอบพูดคำว่าน้ำตกสีแดงให้เห็นนะครับ เป้าหมายกำไรกรอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึง สองพัน เหรียญนะครับ อันเนี้ยไม่น่าพลาดนะครับ แล้วก็ฟุกจริงๆนะครับ อาจจะลงได้ต่ำเนี่ยนะครับ ถึงราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับ ในส่วนของคนที่รอเปิดซื้อบายรอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะ ผมให้เล่นตามแผนนี้นะ ใครที่รอซื้อของถูกอยู่นะครับ ผมให้แนะนำว่าให้รอทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ที่ราคา สองศูนย์สองเจ็ด สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสอง สองศูนย์ศูนย์หก แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ใบตัวเลขให้แบบนี้เลยนะครับ สามารถที่จะตั้งเปิดซื้อ buy limit รอได้ตามตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำมันย่อลงมาไม่ถึง แล้วมันมีแรงที่จะขึ้นต่อนะครับ ก็ให้ไปตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับ รอไว้เลยนะครับ ที่ราคา สองพันสี่สิบ เหรียญนะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรครับที่ราคา สองพันสี่สิบหก จนถึง สองพันสี่สิบแปด นะครับ มาที่สองครับ ตั้งซื้อที่ สองพัน สี่สิบเจ็ด ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ สองพันห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าสิบหก ไม้ที่สามครับ ตั้งซื้อไว้ที่ราคา สองพันห้าสิบสี่ นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ สองพันหกสิบ จนถึง สองพันหกสิบสอง ไม้ที่สี่ครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองพันหกสิบ นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ สองพันหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันหกสิบเก้า แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งซื้อที่ราคา สองพันหกสิบห้า นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองพันเจ็ดสิบ จนถึง สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญ ในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลง หรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับ อธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่า ทองคำเนี่ยมันจะเป็นเทรนขาลงระยะสั้นๆได้นะครับ แต่ ต้องย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองพันสามสิบสอง เหรียญให้ได้ก่อนนะครับ มันจะถึงเอ่อเกิดแรงเทขายระยะสั้นนะครับ งั้นไม้แรกนะครับ ใครอยากจะเปิดขาย sell เนี่ยก็คือให้ตั้งเปิดขาย sell stop รอไม้แรกที่ สองพันสามสิบสอง หลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่ สองพันยี่สิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขายที่ สองพันยี่สิบเจ็ด หลุดลงมาได้รอปิดกำไรที่ สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสอง ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันสิบเก้า นะครับ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ สองพันสิบ จนถึง สองพันสิบสอง นะครับ ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองพันสิบสอง เอ่อ หลุดลงไปได้เนี่ยรอปิดกำไรที่ สองพันสี่ จนถึง สองพันหก นะครับ แล้วก็ไม้ที่หกนะครับ เอ่อ ตั้งเปิดขาย sell ที่ สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึง สองพัน เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะ จบนะครับ ทั้งภาพรวมแล้วก็การซื้อขายรายย่อยนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วครับอาจารย์เติ้งครับ ยังให้ยึดเอาเทรนขาขึ้นนะครับ ระยะกลางเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ย่อลงมาก็ไล่ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำนะครับ ยังยืนเหนือ สองพันยี่สิบ เหรียญได้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง stop loss นะครับ ทองคำไม่มีวันเป็นขาลงจริงๆเด็ดขาด ถ้ายังยืนเหนือ สองพันยี่สิบ เหรียญได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองพันยี่สิบ เหรียญลงมาได้นะครับ อันเนี้ยเปิดขาย sell หรือว่าเล่นขาลงเนี่ยแบบไม่ต้องลังเลเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า สองพันยี่สิบ เหรียญมาได้รอบนี้นะครับ บอกได้เลยว่า สองพัน เหรียญครับ ด่านนี้เอาไม่อยู่แน่นอน ยังไงเนี่ยทองคำอาจจะได้เห็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะจบสำหรับ Gold Spot นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่ซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ตอนนี้ในส่วนของทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะครับ เป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวเลยนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำนะครับยังยืนเหนือ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทได้อยู่นะครับ จำให้แม่นเลยครับ ทองคำไม่มีวันเป็นขาลงแน่นอนนะครับ ฟันธง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วขีดเส้นใต้ไว้เลยครับที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย ตราบใดที่ทองคำยังยืนเหนือราคานี้ได้อยู่นะครับ ทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะไปถึงราคาในกรอบแรกเนี่ยที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็กรอบที่สองครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย จนถึง สามหมื่นห้าพัน ถ้วนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เป้าหมายที่ สามหมื่นห้าพัน ถ้วนเนี่ยเป็นเป้าหมายกำไรที่นักลงทุนทองคำส่วนใหญ่เนี่ยตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาคอยกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็รอลุ้นให้ถึงอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมบอกแบบนี้แล้วกัน บอกใบ้แบบนี้ ถ้าภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ราคาทองคำนะครับ ยังย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทลงมาไม่ได้นะครับ เอาวันที่ สิบห้า มีนานะ ภายในเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยเราลองมาดูกัน ถ้า ยังไม่มีวันใดวันหนึ่งที่มันหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ บอกได้เลยว่าทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อ แล้วเรามีโอกาสจะได้เห็นราคาทองคำที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ จดแล้วก็แปะเอาไว้เลยว่าดูที่ว่าอาจารย์เติ้งจะแม่นหรือไม่แม่นนะครับนะ อ่ะแต่ ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรก็ตาม นะครับที่มันพลิกเกมนะครับทำให้ทองคำปรับตัวลงมานะครับแล้วหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทลงมาได้นะครับไม่ต้องตกใจเลยนะครับเพราะว่าถือว่าผมบอกแล้วว่าถ้าหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทลงมาได้นะครับเกมทองคำจะพลิกเป็นขาลงทันทีนะครับแน่นอนครับคนที่ติดเหวนะครับเตรียมเฮได้เลยนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยถ้าทองคำหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทลงมาได้นะครับทองคำมีโอกาสจะไหลลงถึงประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย จนถึง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วในรอบนี้นะครับคนที่เล่นฝั่งเปิดซื้อบายอย่าชะล่าใจนะถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทลงมาได้รอบนี้ครับซื้อเบาได้เบานิดนึงนะครับมันอาจจะไหลลงแรงนะครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมว่าค่าเงินบาทนะครับคนเล่นทองแท่งนะมีปัจจัยเยอะพอสมควรนะครับผมบอกคร่าวๆเลยว่าที่จะคำนวณเนี่ยเห็นด้วยว่าค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสจะกลับลงไปแข็งเนี่ยได้ประมาณ สามสิบห้าจุดห้า จนถึง สามสิบห้าจุดหก อีกรอบหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้ว ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ จุดเข้าซื้อ buy นะครับ จุดเข้าซื้อ buy เมื่อราคาทองคำมันย่อตัวลงมานะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ ใน สี่ไม้นี้ครับ สามารถที่จะรอดักซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิด ราคาทองคำมันขึ้นต่อเลยนะครับ โดยที่มันผ่านด่าน สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับ อันนี้สามารถที่จะเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยที่ สามสี่เจ็ดห้าศูนย์ จนถึง สามสี่แปดร้อย เนี่ย ตรงนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ในส่วนของที่อยากเปิดขาย sell นะครับ หรือว่าเล่นฝั่ง short ลงมาเนี่ยนะครับ รอทองคำเนี่ยให้หลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทให้ได้ก่อนนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยจะเป็นจุดสตาร์ทของขาลงนะครับ หลุดลงมาได้นะครับ สามารถเสี่ยงเปิดขาย sell ติดไม้ติดมือไว้ได้นะครับ เพราะมันอาจจะไหลลงมาเนี่ยทดสอบด่านราคา สามหมื่นสี่พันสามร้อย จนถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทได้นะครับ ผมบอกไปตอนต้นแล้วนะครับ เปิดขาย sell ไปเต็ม max เลยนะครับ ยังไงเนี่ยมีโอกาสที่จะไปปิดกำไรเนี่ยที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ จบทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ ก็หวังว่า มาสรุปแผนการซื้อขายให้กันแบบนี้แล้วนะครับ หวังว่านักลงทุนทองคำทุกท่านครับ สามารถนำไปปรับใช้ในพอร์ตท่านเองได้นะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ อยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาไลน์มาได้โดยตรงนะครับ ยินดีตอบให้กับทุกๆคำถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผมหรือเปล่า หรือจะไม่ใช่ก็ตามนะครับ ขอให้เป็นทองคำครับ อาจารย์เติ้งตอบได้หมดครับ มีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ